เรื่องเล่าลี้ลับ ตำนานความเชื่อ วิบากกรรม และวิธีแก้กรรมของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน วิบากกรรมเป็นความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังจากที่เราตาย ซึ่งจิตวิญญาณของเราจะไปเกิดในร่างใหม่ โดยว่ากันว่าวิญญาณจะนำพาพลังกรรมจากชาติปางก่อนติดตัวเราไปด้วย วิบากกรรม ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นคนใจใหญ่ รักพวกพ้องกตัญญู และชอบคิดในเรื่องบุญคุณอยู่เสมอ คิดถึงความมั่นคง จนเหมือนเป็นคนเครียด และคิดมาก ไม่ชอบการโดนเอาเปรียบ เป็นคนตรงๆ บางครั้งดูเหมือนจะถือตัวสักนิด กรรมที่ติดตัว มักจะทำบุญคนไม่ค่อยขึ้น ในช่วงวัยเด็กลำบาก และเมื่อโตขึ้นนั้น ก็ยังเจอปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารอีก จึงทำให้เหตุที่มานั้นเกี่ยวข้องกับการเงินด้วย เป็นคนชอบเชื่อคนง่าย ไว้ใจคน ชอบช่วยเหลือ ในเกณฑ์ดวงท่านจะต้องเจอปัญหากับเรื่องคนอื่น การแก้ไขกรรม ให้ทำบุญด้วยเทียน ปล่อไฟ น้ำมัน แว่นตา ทำบุญกับพระ หรือบริจาคช่วยเรื่องทำขาเทียม บ้านคนพิการ เติมน้ำมันตะเกียง หาพระประจำตัวไหว้ จะช่วยลดกรรมได้ดี ท่านที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนรังเลในการกระทำ ขี้น้อยใจง่าย ขี้งอน ชอบใจอ่อน ชอบพูดอะไรแบบเปิดเผย จึงทำให้คนอื่นสามารถอ่านใจได้ง่าย ถ้าเจอคนคิดร้ายจะเป็นอันตราย ทำให้เสียชื่อเสียงแบบไม่ทันตั้งตัว กรรมที่ติดตัวคือ กรรมด้านความรักจากอดีตจนปัจจุบัน บางท่านได้คู่ยาก บางท่านได้คู่แล้ว แต่ต้องแอบซ่อน บางท่านได้คู่ที่อายุแตกต่างกันมาก นั่นคือกรรมที่ส่งผลให้ความรักไม่เป็นอย่างที่หวัง เพราะอดีตเคยทำให้ครอบครัวเสียใจ ปัจจุบันมักจะต้องพบเจอกับเรื่องกรรมของความรัก การแก้ไขกรรม ให้หมั่นทำบุญ ปรับพื้นดวง หมั่นสร้างกุศลด้วยเขื่อน ฝายกั้นน้ำ ของเป็นคู่ สร้างแท้งน้ำ บ่อน้ำ ปล่อยปลา ห้ามเลี้ยงสัตว์ที่ต้องฆ่า และโดนกักขังในทุกกรณี ท่านที่เกิดวันอังคาร เป็นคนจริงใจ ตรงไปตรงมา กล้าคิดกล้าแสดงออก และเป็นคนที่มีจินตนาการกว้างไกล ขยัน เก่ง มีความสามารถ แต่ใจร้อน ถ้าคิดจะทำอะไรแล้วไม่ถอดใจ เอาชนะเก่ง และเป็นคนกตัญญู รักพวกพ้อง รักอิสระ กรรมที่ติดตัวคือ ชอบโดนเอาเปรียบ ทำคุณคนไม่ขึ้น โดนใส่ร้ายแบบไม่ต้องถาม เพราะคนเห็นการแสดงออกในเรื่องวาจา และอารมณ์ร้อน ก็จะเอามาตัดสิน ทั้งๆที่คุณเองเป็นคนตรงและจริงใจ แต่ถ้าไม่พอใจหรือน้อยใจ มักจะไม่อะไรเลย การแก้ไขกรรม ควรทำบุญกับพระ กับบิดามารดา เครื่องมือแพทย์ ช่วยเหลือทางด้านการเงิน กับคนที่มีบุญคุณ ไม่ตำหนิคนอื่น การแก้ไขเพื่อลดการเกิดปัญหากระทบกระทั่ง ด้วยการบริจาคน้ำ ธูป และสังฆทาน ปลูกต้นขนุนตามวัดอยู่เรื่อยๆ จะทำให้ความมั่นคง เจ้านายเมตตาอุปถัมภ์ เพราะทุกวันนี้เจ้านายห่วงแบบห่างๆ เพราะเขาคิดว่าคุณดูแลตัวเองได้ดีแล้ว ท่านที่เกิดวันพุธ เป็นคนช่างเจรจา ยิ่งถ้ารู้จักจะเป็นคนคุยเก่งทีเดียว แต่ถ้าไม่รู้จักจะวางฟอร์มก่อน ขี้เบื่อ เป็นคนเก่ง มีความสามารถ ทั้งในเรื่องการตัดสินใจ และเจรจา แต่บางครั้งถ้าไม่สบอารมณ์นั้น อาจจะมีบางทีที่จะปึงปังขึ้นมา กรรมที่ติดตัวคือ การเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเกินไป จนคนอยู่ใกล้หลงเสน่ห์ จากการพูดเหมือนให้ความหวัง จนเกิดเป็นความรัก กลายเป็นเจ้าชู้โดยไม่รู้ตัว ทำให้คนรอบข้างเสียใจ และบางครั้งพูดขวานผ่าซาก จนคนอื่นเสียใจ ซึ่งบางทีท่านอาจจะไม่ทันตั้งใจ การแก้ไขกรรม ควรแก้เกี่ยวกับน้ำดื่ม ทำบุญด้วยไฟฉาย ยารักษาโรค และการให้ทาน ปล่อยนก ปล่อยปลาสิบเจ็ดตัว ถวายช้างม้ากับศาลพระภูมิ และอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องบริวาร ให้อยู่นานและเปลี่ยนแปลงนิสัย ระวังเรื่องการรับปาก ถ้าทำไม่ได้ให้ปฏิเสธ และหมั่นสร้างกุศล ดวงคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี มีดวงชะตาดี มีเกียรติ มีคนเคารพนับถือมาก แต่มักมีปัญหาเรื่องคู่ครอง อาภัพคู่ ด้วยเป็นคนชอบการศึกษาเล่าเรียน เจ้าระเบียบ เข้มงวด มีจิตใจเอื้ออาทรต่อคนรอบข้าง รักสงบ ชอบความมั่นคง ยึดถือความถูกต้อง กรรมที่ติดตัว คือจะปวดหัวข้างเดียวเสมอ เป็นเป็นหายหาย กระดูกแขนมีปัญหา และบางครั้งไม่ค่อยเข้ากับผู้ใหญ่ จะชอบสอนและตำหนิคนอื่นโดยไม่รู้ตัว คบใครเขาก็ไม่จริงใจกับ ดีต่อหน้าเราเท่านั้น พอลับหลัง โดนเมาส์ โดนนินทา เนื่องจากมีกรรมเดิมติดมา ที่เคยตำหนิพระเจ้า และผู้ที่ทำบุญ การแก้ไขกรรม ควรทำบุญด้วยไตรจีวร ทุกๆสามเดือน ทำบุญด้วยหนังสือพระที่กำลังศึกษา ทำบุญด้วยปัจจัย เป็นทุนการศึกษาพระและเณรบ่อยๆ หรือทำบุญกับพระสูงอายุ ครู และญาติผู้ใหญ่ ท่านที่เกิดวันศุกร์ มีดวงชะตาดี ลำบากได้ไม่นาน เพราะมีกรรมดี บุญเก่าหนุนนำ เกิดมาชาตินี้ต้องหมั่นทำบุญให้มาก แล้วบุญกรรมจะดีขึ้นกว่าเดิม เป็นคนใจบุญ ชอบในเรื่องกุศล เป็นคนที่ค่อนข้างรักพวกพ้อง ถ้ารู้ว่าโดนเอาเปรียบมากๆ จะถอย แต่ถ้ายังทนไหว ก็ปล่อย กรรมที่ติดตัวคือ ท่านมักจะหาความสุขโดยแท้จริงไม่ได้ มีแต่ฉากหน้าที่แสดงให้คนเห็นเท่านั้น แต่ภายในลึกๆ ไม่มีความสุขกับชีวิต ชอบอาสาช่วยคนอื่น ชอบเห็นใจคนอื่น บางท่านแต่งงานบ่อย แต่บางท่านไม่มีคู่เลย เนื่องจากมีกรรมติดตัว เพราะเคยหลอกลวงคนรัก หรือแอบไปมีชู้ ปล่อยให้คนรัก ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย การแก้ไขกรรม ให้ทำบุญกับผู้ใหญ่ ทำบุญด้วยเงินกับคนยากไร้ ทำบุญด้วยอาสนะ หมอนคู่ และของเป็นคู่ ท่านที่เกิดวันเสาร์ เป็นคนคิดมาก นิ่งๆไม่ชอบความวุ่นวาย มีโลกส่วนตัวสูง ตรงไปตรงมา ละเอียดรอบคอบในเรื่องการใช้ชีวิต เป็นคนคิดช้า สมองดี แต่บางครั้งไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคน รักใครรักจริง เกลียดใครเกลียดจริง ตอนเป็นเด็กอาจจะต้องลำบาก ต้องผ่านปัญหาก่อน จึงค่อยสบาย กรรมที่ติดตัวคือ กรรมจากการสูญเสีย คิดมากวิตกกังวล ต้องกำพร้า ขาดคนอุปถัมภ์ ต้องทุกข์ใจอยู่บ่อยครั้ง ทำดีก็ไม่เกิดผล สังเกตว่าตอนเด็กนั้น ต้องพลัดพรากจากคนที่รัก นี่แหละคือกรรมเดิม เคยทำให้พ่อแม่และคนรัก ทำร้ายจิตใจเขา เอาเปรียบเขา ในปัจจุบันเลยต้องมาเป็นแบบนี้ การแก้ไขกรรม ควรทำบุญด้วยการถวายที่ดินให้วัด ปลูกต้นไม้ และซื้อดิน ซื้อปุ๋ยถวายพระ ต้องหมั่นสร้างกุศล และหมั่นฝึกจิต สมาธิ